เฌอเบ็ทพาเนี่ย
กำไรไปไหน
พ่อเอ็มตอนนี้เฌอเบ็ททำกำไลหายนี่อันเนี้ยนะ
เนี่ยเพิ่งถ่ายคลิปไป
แต่ว่าออมเล็ตเขาบอกว่า น้องถอดเองแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอยู่ในนี้นะ
ไปหาเลย
แต่แม่อูจะลองไปหาดูออมเล็ต ออมเล็ต กำไลอยู่ไหนลูกกำไลอยู่ไหน อยู่ไหน พี่ออมเล็ตไปไว้ไหนเฌอเบ็ท อยู่ที่โต๊ะเหรอ เดี๋ยวแม่อูจะไปดูนะว่าอยู่ตรงนู้นหรือเปล่านะไม่ได้อยู่กับลูกเหรอออมเล็ต ไม่น้องบอกว่าออมเล็ตเก็บอ่ะ
ลูกเก็บตรงไหน
แล้วต่อ
มาก็ใส่น้องให้ลูกมา
มาไม่ได้เป็นคนใส่อ่ะ เฌอเบ็ท เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทสรุปกำไลอยู่ไหนลูก
ตัวที่นะตัว
โอ้โห เดี๋ยวแม่อูจะไปตามนะว่ามันยังอยู่ไหมแม่อูเพิ่งซื้อมาวันแรกเองนะคะ นี่นะแม่อูกำลังจะไปถามเขานะตอนที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกิน ราเมงอยู่นะคะ ร้านนี้นะคะ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าแม่อูเพิ่งซื้อ มาวันแรกเองนะคะทุกคน โทษนะคะมีกำไลสีม่วงตกอยู่ไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นเนาะ
ครับ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีครับถ้ามีเนี่ยก็เก็บไว้ให้
น้องทำหล่นหายเขาบอกว่าไม่มี มันเป็นเชือกแบบนี้ค่ะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอคะ
หาย
หายไปเร็ว อุ้ยแม่อู๊ดเพิ่งใส่วันแรกเอง หายจริงๆขอบคุณนะคะ ไม่มีจริงๆอะค่ะเพื่อนๆ ทำยังไงดีเพิ่งซื้อ ให้วันแรกก็หายแล้วนะเดี๋ยวลองไปถามออมเล็ตกับเฌอเบ็ทใหม่นะแล้วก็ไปค้นในกระเป๋าก่อนว่าเผื่อมีเนาะเหนื่อยเลยแม่อุ ไปหาพ่อเอ็มก่อนเลยดีกว่าวันแรก หายไปไหนเนาะ ออมเล็ต ออมเล็ตเฌอเบ็ทหามาม่าก่อนเร็ว ลงมาหามาอุก่อนเร็วออมเล็ต เอ็มเขาบอกว่าไม่มี
เอา
เหนื่อยเลยแม่อุ ไหนขอดูในกระเป๋าออมเล็ตหน่อย
บอกตอนไหนไหนลองดูดิ
ในกระเป๋าลูกอ่ะ
มันจุด
กระเป๋าเงิน
ไหนไหนไหนลูกลองดูนี่เอาออกมา
เพิ่งแกะรีวิวได้แป๊บเดียว
ยืนยืนลูกยืนค่ะ ยืนค่ะออมเล็ต มีไหม
มันไปอยู่ในนั้นไม่ได้มันไม่อยู่ในกระเป๋าเงินหรอก
ไม่แล้วกางเกงลูกอ่ะ ไม่แล้วมันจะหายไปไหนอ่ะ
ลองดูดิ
เฌอเบ็ทเอากำไลไปไว้ไหนลูก
ไม่มีแล้วหายเลย
ไม่มันเพิ่งใส่เองนะ
ไม่มันที่โต๊ะ
ไม่มีค่ะ
อยู่ที่รถเหรอ
มาชี้ดู
ที่โต๊ะ
โต๊ะปักกี้
ไม่มีเขาบอกไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็หายแล้ว
ไม่ตอนแรกออมเล็ตแกะของน้องทำไมก่อน
เราไม่มีกระเป๋าลูกเหรอ
ไม่มีออมเล็ต
มาไม่ซื้อลูกเหรอ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ
ไปย้อนคลิปไปดูเลยมาไม่เคยใส่ไหม
ไม่ตั้งแต่แรกอะมันไม่มีเลยลูก พ่อเอ็มในกระเป๋าพ่อเอ็มไม่มีเลยเหรอ ไปเดินหาอีกรอบนึงดีกว่า
ไม่โต
เนี่ยน่าจะมีคนเอาไปแล้ว เสียใจอ่ะ เสียใจมากเลย
ซื้อมาหลายแบบหลายร้อยเลยนะ
ก็ใช่ไง เฌอเบ็ทอะไม่รู้ตัวเลยเหรอว่ามันหล่นจากมืออ่ะ
ก็ต้องได้ยินเสียงซิ่งเลยเพราะว่ามันเป็นแบบ
ไม่มีแล้วมันหลายชั่วโมงแล้วอ่ะ เนี่ยมันน่าจะหล่นตามพื้นเนี่ยแหละนะ เฮ้ยพ่อเอ็มเราขึ้นลิฟต์หรือเปล่า เราไม่ได้ขึ้นลิฟต์หรอ ใครก็ใจดำจังน้อของเราไปได้ไง
ทำไมเขาไม่เอาไปแก้ เราไปขึ้นกระเป๋าไม่เราเคยหาย
เออเขาคงไม่ได้หรอกเนาะ เสียใจจัง
ที่ไปดูก้มดูใต้โต๊ะไงบอกว่ามัน
ก้มแล้วไม่มีเลย
แล้วที่มันหล่นอยู่ตรงโซฟาด้านหลัง
เออใช่แต่เขาก็บอกว่าไม่มี แต่เบสเสียดายไหม กำไรหายเสียดายไหม ชอบไหม แต่ทำไมมันหายไปอ่ะหายังไงหาก็ไม่เจอ เราจะทำไงดีอ่ะ ฮะ ทำคิ้วแบบนี้คืออะไรลูก ไม่เราจะทำไงดี เสียดายไหม
ได้ค่ะ
มันหายไปแล้วนะเฌอเบ็ทไม่มีนะแม่อูมีนะ พี่ออมเล็ตก็มีนะ นั่งดีๆค่ะนั่งไม่เรียบร้อยเลย เนี่ยพวกเราเดินมาตรงเนี้ย น่าจะหายไปแล้วมีคนเอาไปนะ แต่เฌอเบ็ทคงไม่อยากได้หรอกมั้งใช่ไหม ทำไม มันหล่นไปแล้วทำไมลูกไม่รู้จะเก็บอ่ะ มีคนเอาของเราไปอ่ะ
มันปิวไง
มันปิวได้ไงลูกมันหล่น
ปิว
เอ็มสรุป หายเรียบร้อยแล้ว
500ไปแล้ว
500ยังไม่ทันใส่ทันถึงชั่วโมงเลย
ก็บอกแล้วว่ามันหลวมมันก็ไม่เหมาะกับเด็กหรอกแล้วก็ไปถอดทำกัน
หาไม่เจอมีคนเอาไปแล้ว เอ็มไปไหนอ่ะ แมวหมดแรงอ่ะ
ตั้งใจครับติดคลิปอุทาหรณ์วันหลังอย่าใส่ของมีค่าให้ลูก
สีม่วงด้วยอ่ะ
ซื้อมายังไม่ถึงวันเลย
ยังไม่ถึงใส่ยังไม่ถึง2 ชั่วโมงเลยอ่ะ
เพิ่งลงคลิปไปเลย
หายไปแล้วอ่ะ ออมเล็ตเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทไม่มีแล้วนะ
ไม่มีคนเดียวอ่ะ
เสียใจด้วย เฌอเบ็ทไม่ร้องไม่งอแงใช่ไหม เฌอเบ็ท
เขาไม่เห็นค่าหรอกถ้าไม่งั้นเขาเสียดายไปแล้วมันแค่กำไรอะไรก็ไม่รู้
ออมเล็ตล่ะ เสียดายไหม เสียดายปะ
มันต้องแพงอะใช้เงิน
โอเคตัดคลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปพาเฌอเบ็ทไปดูสัตว์แทนเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
แม่อูอยากร้องไห้อะ
แม่ว่าเสียดายลูกเขาไม่เสียดายหรอก
ออมเล็ตเสียดายเพราะว่าแบบ มันไม่ใช่ของออมเล็ตแต่มันก็เสียดายเพราะว่ามันใช้เงินมาเยอะด้วย
เนี่ยเห็นนะไม่สนใจ
อย่านะอยากเล่นแล้วไม่สนใจแล้วโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ที่ไม่เคยรักษาของเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ดื้อ ดื้อ